คลิปรีวิวฟอกเบาะผ้าแบบเต็มระบบนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเบาะผ้าก่อนฟอกนะคะก็จะมีฝุ่นแล้วก็มีคราบเปื้อนสะสมประมาณที่เห็นตามคลิปเลยค่ะสำหรับโปรแกรมการฟอกเบาะผ้าแบบเต็มระบบนะคะ อย่างที่ในคลิปวิดีโอกำลังรีวิวให้ชมกันเนี่ย ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะคะว่าเป็นโปรแกรมที่ใช้เวลาค่อนข้างนานหลายชั่วโมงค่ะ อย่างคันที่เห็นเป็นตัวอย่างนะคะในคลิปวิดีโอ เราทำการฟอกเบาะกันเนี่ยประมาณตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ แล้วก็สิ้นสุดการฟอกเนี่ยนะคะ เรียบร้อยประมาณบ่ายโมงได้หลังจากนั้นนะคะก็ต้องให้เวลาต่อค่ะสำหรับการนำเบาะนะคะไปตากแดดจนแห้งสนิทก่อนที่จะทำการส่งมอบให้ลูกค้านะคะ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงฟอกเบาะนานจังสำหรับคันนี้นะคะใช้เจ้าหน้าที่ทำการฟอกเบาะแล้วก็ดูดน้ำนะคะแบบเต็มระบบเนี่ย2ท่านก็คือการใช้เวลาฟอกหลายชั่วโมงเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับความเปื้อนของเบาะด้วย เราก็จะค่อยๆทำการฟอกเบาะนะคะในพื้นที่เล็กๆค่อยๆขยับไปนะคะแบ่งเบาะชิ้นหนึ่งเนี่ยเป็นหลายๆส่วนแล้วก็ค่อยๆฟอกทีละส่วนเป็นการไล่ฟอกไปเรื่อยๆดูดน้ำจนกว่าจะสะอาดนะคะเพราะว่านอกจากผ้าที่อยู่ด้านหน้าของเบาะค่ะจะมีคราบเปื้อนสะสมแล้วในฟองน้ำบางทีมีพวกฝุ่นสะสมด้วยนะคะแล้วก็สำหรับบางคันเนี่ยบางทีมีกาแฟหกใส่นะคะหรือว่ามีเครื่องดื่มเคยหกใส่มีคราบเปื้อนแบบเป็นพิเศษมาก่อนการแก้ปัญหาในจุดนั้นนะคะอาจใช้เวลานานขึ้นด้วยก็เลยทำให้ชั่วโมงในการฟอกเบาะเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะแล้วก็เรายังมีการแถมฟอกพวกคอนโซลแล้วก็แผงข้างประตูอีกต่างหากดังนั้นค่ะเวลาก็เลยจะเพิ่มขึ้นมานะคะโปรแกรมฟอกเบาะนะคะจะช่วยดูแลเรื่องของความสะอาดทั้งในตัวของผ้าแล้วก็เรื่องของการเปื้อนและการสะสมของฝุ่นด้วยแถมยังช่วยแก้ปัญหานะคะการเปื้อนที่ต้องการการดูแลแบบเร่งด่วนนะคะเช่นมีกาแฟหกใส่เบาะเป็นต้นนะคะแล้วก็เป็นการฟอกแบบเต็มระบบอย่างที่แจ้งเอาไว้ตอนแรกเลยจุดเด่นนะคะของการฟอกเบาะที่กำลังรับชมกันผ่านคลิปวิดีโอนี้นะคะก็คือ 1 เป็นการใช้เครื่องดูดน้ำค่ะอย่างที่เห็นในภาพเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาของเหลวทั้งน้ำยาแล้วก็น้ำค่ะที่สัมผัสนะคะไปที่บริเวณของ พื้นผิวของเบาะผ้าแล้วนะคะ ก็จะไม่ซึมเข้าไปในฟองน้ำ แล้วเรายัง ค่อยๆนะคะ ไล่จนตัวของน้ำยานะคะ แล้วก็ตัวน้ำเนี่ย เวลาดูดขึ้นมาแล้วมีความใสสะอาดค่ะ ถึงจะเรียกได้ว่าพื้นที่ณบริเวณนั้นเนี่ย ผ่านจากการซักฟอกนะคะ ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว และยังช่วยในเรื่องของการกำจัดกลิ่นสะสมด้วยนะคะ ทั้งกลิ่นอับหรือว่ากลิ่นของอาหาร กลิ่นของเหงื่อที่ติดอยู่บน ฝังอยู่บนพื้นผิวของผ้านะคะ ส่วนน้ำยาที่ใช้ฟอกนะคะ อันนี้เป็นจุดเด่นข้อที่2เลย เป็นน้ำยาที่มีการเลือกมาแล้วอย่างดีค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ จะทำให้ใยผ้าเนี่ยไม่มีความแข็งกระด้างหลังจากที่ทำการฟอกไปแล้วนะคะ ส่วนจุดเด่นข้อต่อไปเป็นข้อที่3นะคะ ก็คือทางเจ้าหน้าที่ค่ะ ได้รับการฝึกฝนนะคะ ในการฟอกเบาะแบบเบาะผ้าเนี่ยมาอย่างเชี่ยวชาญค่ะ แล้วก็ทำงานนะคะ ภายใต้การควบคุมการดูแลนะคะ ของช่างใหญ่ด้วย อย่างถ้าเบาะบางส่วนอย่างที่เห็นอยู่ในภาพนะคะ ก็จะมีแบบเป็นคราบๆดวงๆแบบเนี้ย ถ้าจะต้องมีการใช้น้ำยาเพิ่มเติมมาพิเศษในการดูแลทำความสะอาดในบางส่วนเนี่ยก็จะเป็นการเลือกใช้น้ำยาอย่างเหมาะสมด้วยนะคะ เพราะว่ามีการอบรมดูแลกันในส่วนนี้ด้วยค่ะ ส่วนจุดเด่นข้อสุดท้ายนะคะ ที่นำมาฝากกันเป็นข้อที่4นะคะ ก็คือโปรแกรมการฟอกเบาะนะคะ แบบเต็มระบบเนี่ยจะใช้เวลาในการฟอกหลายชั่วโมงค่ะ เพราะว่าเป็นงานที่ประณีตแล้วก็เราต้องการให้เบาะผ้านะคะ ซักออกไปแล้วเนี่ยมีความสะอาดจริงๆนะคะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยได้ห้องโดยสารที่ ใช้แล้วมีความสบายใจทั้งเรื่องของการลดฝุ่นสะสมนะคะ แล้วก็ได้ความสะอาดภายในห้องโดยสารเพิ่มเข้าไปด้วยค่ะ ในคลิปวิดีโอตอนนี้นะคะเป็นการนำเบาะมาตากแดดแรงๆนะคะเพื่อทำให้ตัวของผ้านะคะแล้วก็ตัวของเบาะเนี่ยแห้งสนิทส่วนผลงานที่ได้นะคะแผงข้างประตูและเบาะก็จะสะอาดประมาณนี้เลยนะคะให้ดูใยผ้ากันชัดๆเลยไม่แข็งกระด้างแล้วก็สะอาดนะคะ ส่วน โปรแกรมนี้ค่ะความเหมาะสมนะคะจะเหมาะสมกับท่านที่ต้องการการฟอกเบาะนะคะเพื่อเพิ่มความสะอาดอย่างมั่นใจให้กับภายในห้องโดยสารแล้วก็เบาะรถยนต์ของท่านนะคะแล้วก็เหมาะกับท่านที่มีเวลาค่ะเพราะว่าจะต้องใช้เวลาในการฟอกเบาะทั้งวันเลยนะคะดังนั้นถ้าสามารถที่จะเข้าตามนัดได้ในช่วงเวลาเช้าเพื่อให้ช่างเนี่ยได้มีเวลาฟอกเบาะแล้วก็เพื่อที่จะได้มีเวลานะคะนำเบาะไปตากแดดให้แห้งสนิทก็เหมาะกับโปรแกรมนี้เลยค่ะยังไงสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะ